คู่นี้ก็หลายคนคาดว่าอาจจะเป็นทางด้านฝั่ง Extreme ชนะใช่ไหม ใสๆนะครับผม ถ้าคำว่าใสๆนี่ทำคนแตกพ่ายมาเยอะแล้ว เอาสวอตให้กล่าวหักทิ้งกันไปคริส
Okay, Jex, battle start. Keep an eye out for an easy win.
ทรัมเปิลเหยียบเต็มระบบหรือเปล่า ทางด้านฝั่งนี้ เอ็ก เอส พยายามจะถอยฮะคริสโนวาไปทีครับผม สกิตเตอร์ เกี่ยวๆนิดนึงใส่ เอ็ก เอส ไทนี่อาจจะกินเต็มได้ผม ในการปาดด้วยเอารันด้วยการทอสเนี้ย ทีเด็ดอยู่เหมือนกัน พรุ่งนี้วันจันทร์นอนดึกกันหน่อยนะทุกคน อัพรอครับไล่ไปครับจังหวะนี้บทใส่ทันเดอร์ก็อดราดครับผมปิด damage มาได้ครับ first blood แล้วฮะหลังจากที่ตรึง timing กันมานานครับ Rolling Thunder ครับผม จิวแครสเกี่ยวเข้ามาใส่ เอ็ก เอส ครับจังหวะนี้ลูดไปแล้วครับสกิตเตอร์จากการ เอ็ก เอส ไปเรียบร้อยฮะ ดิวเชนมาป่าใส่นันดีวายฟอสไบก็ตรงนี้
Tower's about to fall.
แล้วทางด้านโดของฝั่งเอทีเอบอกตีเสาก่อนฮะไทนี่ดีดมาชาครามปาดไปกับแล้วบึงเดียดครับหายไปเลยฮะ
If you're looking for Radiant's bottom tower, better hurry.
ดี วาย ขึ้นนำมาครับเป็นสองต่อหนึ่งครับทางด้านฟอร์คอน ไนแมนหลับไว้ก่อนฮะซินคิว
Radiant's bottom tower is under attack.
อืมข้อเสียของนั่นทีม Extreme คือถ้า เอ็กซ์ เอ็ม ไม่ได้รวยจัดไม่ได้ระเบิดทุกเลนนี่ผมว่า มีกลิ่นอุ้ยโอ้โหไทนี่คิดเดินเกมดีจัด ตัดลูนเฮดไปได้ผมแล้วก็จี้ใส่ เอ็กซ์ เอ็ม ว่าโรลลิ่งทันเดอร์มุมอร่อยฮะ มุมอร่อยหวานหอมครับ แม้ว่าเสียไม่ได้แต่ได้ทางด้านฝั่งซูสไปครับผมทีมฟอลคอน
Dire's middle tower is under
ระวังติดแดงนะ แทงไม่โดนสตาร์ทเครื่องทันครับดีดมาใส่ซินคิว ซินคิวบอกค้ำไว้ก่อนครับแล้วทันเดอร์ก็อดวาดเต็มข้อผมแต่เหมือน damage จะไม่พอจังหวะที่แทงไม่โดนนะท่านมาริน
Scanning for enemies.
คืนอาจารย์ไปหมดแล้ว
Radiant's bottom tower is under attack.
บลัดเกเนตแปลไปครับ ดีดมาจังหวะนี้ทางด้านฝั่งสเนคิงครับล่วงไหมครับ
Jex thinks Radiant.
โรลลิ่งเปิดมาย้ำต่อซินคิวครับยังไงดี ซอสบัคเคิลแทงซินคิวครับพอไลท์หนึ่งจับยกนากานากาครับ โยกออกไปได้อัพรอครับหน่วงกันไว้ไทนี่รับ skill ทุกอย่างเต็มที่อาร์ไม่เกี่ยวมาคริสครับล่วงไปต่อเอเทียก็โดนปักหน้าเคลือบครับผมแล้วก็ซูดช็อตแบบมันๆ ทิมเบอร์เชนไปต่ออีกทีนึงครับผม ภารกิจหลบหนีครับ ช็อต timing หรือเปล่าเอทีเอฟก็พุ่ง timing เหมือนกันฮะแต่ซูดตามย้ำต่อเอทีเอฟพุ่งไปต่อ ยังไงดีซีทันเดอร์กอดราดใช้ไปแล้วด้วยครับโอ้โหรอดปลอดภัยครับอาม่าเดอะเฟรน
Tower.
smoke จับครับผมทันเดอร์กอดเปิด vision มาฟีนกิฟจับล็อกเต็มเวลาครับ smoke มาก็ยังถือว่ามีอะไรติดไม้ติดมือครับได้นั่นไทนี่ไป ยูเบเชชาครามปาดซอฟเคิลไปครับตรงนี้ เอสแนดึงจับล็อกต่อครับโรลลิ่งมาครับจังหวะนี้ทางด้านฝั่ง เอ็กซ์ เอ็ม ครับผม แตกพ่ายครับซินคิวโดนฟิซิ่งฟิลหน่วงไว้ต่อดับเบิลคิวนั่น เอ ที เอฟ ไปเลยฮะ เต็มข้อผมเงินนำไป สามเค ครับ แทงโกได้อากานิมมาแล้ว โอ้อากานิมไวจัด ฝั่งนั่นซินคิวละลายนะครับ แพ้ทางไทนี่นะ ทั้งปักหน้าแล้วก็เบนครับผมชแนลลิ่งตอนนี้ทันกอดราดเปิดไปครับเหยียบไปใส่ด้านฝั่งคริสนากาเปิดหลับมาฮะ เกี่ยวไปโดนสองตัวสามตัวหรือเปล่าครับ ซื้อเกิดมาครับไทนี่เพื่อจะ save หน่อยครับเอาสนีคิงครับผมโดนครับ เอ็กซ์ เอส จับล็อกมานี่โรลลิ่งทันเดอร์ยกล้อครับมุมอร่อย มุมอร่อยชนยับยับเบรกสลากต่อครับทางด้านมาลีน ติดลมนิดนึงครับผมยังไงดี เอ ที เอฟ ครับเข้าไปครับไล่จี้ใส่ด้านฝั่งดีวายทิมเชนปาดมาเรียบร้อยละลายแตกหมดนะฮะ สี่ตัวครับ ฝั่งนั้นฟอร์คอนนี่เสียไมเดนไทนี่ครับและไทนี่ซื้อเกินฮะไหวอยู่ไหวอยู่
Iron did the deed.
ไหวอยู่ครับ
Radiant's bottom tower is about.
ไหวครับ ไม่ไหวบอกไหว
Scanning for enemies.
หน่วงมาใส่นานฝั่งนี้ครับโรลลิ่งโลอัพหรือเปล่าฮะ สตาร์ทเครื่องครับผมมาเลยครับพุ่งก็ไปไคแนวหลังเปล่าปักหน้าครับผม อ้อม position มาจะมาทำบอร์ดครับ ทำบอร์ดได้แค่ตรงนี้ครับผมแล้วก็ แยกย้ายกันไป ถือว่าเอ็กซ์ตรีมก็ได้ซื้อเวลาครับจ่ายนั่น sup ห้าครับ sup สี่ใช่ไหมเอ้ย sup ห้าปักหน้าโอเค ขึ้นมาสกิเตอร์ เปิดมาครับโดนไซเลนไปกับหายครับซินคิว ซินคิวแน่นอนตอนนี้ เงินไม่พอครับทีมมานั่งออกดากอนแลนด์ต้องออกของ defensive ก่อน โรลลิงไล่ไปซอฟเคิลมาครับเอาร้านย้ำต่อตีตัดมานาเสร็จสลากหลวงสลากโดนบล็อกหลายทาง ไล่ตามหรือเปล่า ฝั่งซินคิวครับมีเอ็นฟีโบแล้วก็ไนท์แมร์แชร์หลับไปครับ ชิวากาครับอย่างน้อยก็เอาทางด้านฝั่งนี้แล้วกันฮะเบน กราบหนึ่งไปกลับแล้วชิบเชนยัดลงต่อไม่รอดครับซินคิว สุดสลาก็เข้าทวินเกตครับหนีไปฮะ เหมือนเทน้ำลงในทรายแล้วซึมอะ ชิวากาศเปิดชาครามดึงต่อโรลลิ่งเดอร์ไปครับ โดนมาอันนี้ครับทางด้านฝั่งอาเมเรียบร้อยครับไม่รอด โรลลิ่งเดอร์ชนครับผมแล้วก็ชาครามป่าดยาวต่อทางฝั่งซินคิวก็แตกพ่ายครับ เฉือนไป เอ็ก เอส กับ ดี วาย ครับดึงไว้ก่อนในวันนี้ ละลายไปครับ เงินนำอยู่ สิบห้าเค ครับผม ฟอลคอนนะ ฟอลคอนขึ้นบ้านแล้วตรงนี้ มาดูว่าจะไฮกาวก็สักแค่ไหนครับชิวการไล่ครับอาเมะ โดนเข้าหรือเปล่าอาเมะยังไม่ได้ซื้อเกิดครับ เอ ที เอฟ พี่แกยืนแทงป้อมแบบชิวๆครับผัดกับนั่นฝั่งนากาไป แล้วตอนนี้ธนกรหวานมาแบบเต็มข้อผม นากาเปิดหลับแล้วครับผมแล้วก็นี่ครับมีฉาดครับฟื้นเลือดกันหน่อยๆฮะ อิ่มอร่อยกันไปครับถอยเลยครับตอนนี้เลือดเต็มเปี่ยมแล้วเปิดหลับแบบเต็มเวลา โลชานได้มาอีกแล้วทางด้านฝั่งทีมฟอลคอนครับไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะ โอกาสชนะอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ สถิติไม่เคยโกหกใครครับผม หน้าที่เดียวๆปล่อยเป็นสลาผม
Bottom tower is under attack.
หน้าที่การเขียนแล้วปล่อยเป็นซูส แล้วทิมเบอร์เชนมาเจอพอดีด้วยครับ ปาดมาไม่โดนจังหวะนี้ ยังไงก็ บี เค บี ลั่นไปครับซินคิว จะหลับจะจับใครดีครับผมวันนี้ จับล็อกยาวๆผมยังไงต่อนากาผมได้ดิสเบิลแล้วก็แยกล่าง บี เค บี เปิดมาได้ครับนากาเปิดหลับดึงกันไว้ครับผมไล่ไปที่ใครเกี่ยวได้หรือเปล่าสลากวิ่งยาวๆครับ เซอร์เคิลแทงไปสลาก กดทางด้านนินจาเกียร์วิ่งต่อฮะเกือบแล้วครับเกือบเป็นลมแต่ซูดกับนั่นฝั่งปักหน้านี่ละลายอย่างไวครับอย่างว่องนะฮะ
Radiant are scanning for
ให้กราวยืนอยู่ครับ เอ ที เอฟ แล้วเปิดมาไทนี่งัดทีเดียว เอ ที เอฟ หายโอ้โห ปาดอาเมหายไปเลยครับจังหวะนี้แล้วก็ทิมเบอร์เชนปาดยังต่อเซดีวายดีวายที่คลิปเคลือบไปต่อ เอ็ก เอส ว่าไงครับผมเปิดอัพรอครับดึงกันไว้แล้วก็นี่ฮะ มีนากาเปิดหลับขั้นไว้ก่อนครับผมแล้วก็ฟื้นเลือดเพื่อนครับมาเต็มเปี่ยมจี้ก็ไปดับเบิลชาคราผมจังหวะนี้ดึงไปเรื่อยกลับมาหายไปกับดีวายแล้วก็ทางฝั่งซินคิวสเนคิงละลายไปเรียบร้อยจับยกอัดเข้ามาใส่สกิตเตอร์สกิตเตอร์ผมพยายามจะหนีหนีไม่พ้นครับซูดได้ยิงฟรีจังหวะนี้สลากซื้อเกิดมาครับ ไล่ตามมาต่อหรือเปล่าส่วนทางด้านปักหน้าก็ซื้อเกิดครับเบนซื้อเกิดเลยครับพยายามพลิกสถานการณ์นี้ให้ได้ครับผมยังไงดีครับซูดครับร่วงกันไปทางด้านสลาผมบายมาครับผมพยายามจะไขแบบหนักๆโรลลิ่งเดอร์หมดไปแล้วก็มาลีครับโรตันออกสะท้อนไปครับผมหลับคู่แบบนี้สอร์เคิลแทงย้ำดีคืออาเมพยายามถอยฝั่งดีวายดูดเลือดใส่ด้านสเนคิงบีเคบีเปิดแล้วถอยกับซินคิวด้านนี้ครับผมทางฝั่ง เอ ที เอฟ เข้ามาชครามชครามดับเบิลชครามดึงปาดผ่านเข้าไปจับโยกครับพาวไลท์ล็อกล็อกย้ำต่อดับเบิลชาครามไปรอบสองไปเรื่อยนี่แรงจัดจ้านผมปาดยับเราใส่ดีวาย เอ็ก เอส แล้วก็อาเมได้แบ็กไปทีมไวครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ ทายไว้เกินหรือไม่เกิน ไอ้ที่บอกว่า Extreme ชนะ หมายถึงกลับมาชนะ สองหนึ่ง เอาแล้วไปทางเฉยๆซะละ ด้านฝั่งแพงโกก็เสียโรลลิ่งทันเดอร์ครับ อยู่อากาศเปิดมาครับซ้ำลงย้ำต่อ ดับเบิลชาครามหนึ่งปาดกันไว้นี้เอสแดนล็อกอีกทีครับ บี เค บี เปิดสวนมาครับทางด้านฝั่งแพงวิด เอ ที เอฟ ถอยก่อนทางนี้ จะตีโทนให้ได้ครับ ยังเหนียวครับทางด้านฝั่ง Extreme Extreme ไม่มีสเกิร์ตฮะ ทั้งทีม ฟอลคอนมีสเกิร์ตเป็นนากาทิวซอนแล้วก็แพงโกะ
They're attacking Radiant.
วานว่าตัวคอสักนานแล้วก็โดดมายกจังหวะนี้ปาดครับบอลด้านซินคิวหายไปน้ำหนึ่งครับ หนึ่งหมัดไปแล้ว จิบการครับผมแล้วก็ดับเบิลชาคราครับเฉือนมาอย่างนี้ดีวายหายครับ เรียบร้อยครับปักหน้าไปอีกหนึ่งธนกรบราดเปิดไปครับผมจับยกซดมานี่เสียนั่นฝั่งเอจิโซมิมอทอลนากาเปิดหลับขั้นกันไว้ก่อนครับ เปิดมาครับผมตีทวนไปแล้วไซโคน พยายามจะยื้อพยายามจะดึงครับเจอชนหมดครับโรลลิ่งอันเดอร์ชนแบบไม่หยุดยั้ง ชนแบบไม่หยุดยั้งสลาบอกโดนชากราก็ปาดไปดับเบิลชากราบอก เอ ที เอ็ม นี่บดครับบ่อน้ำเลยทีเดียวครับเรียบร้อยระดับทองตกฮะ จี จี คอครับเป็นหน้าตัวของฝั่งทีมฟอลคอนครับผมชนะไปฮะ
The Radiant Ancient lies in ruins.
เงิน หกหมื่นห้าพัน แล้วครับเล่นละเอียดละออจัดฮะ ชนะไปในเกมแรกครับฟอลคอน ห้าสิบนาทีครับ
Five seconds.
เกมที่สองครับฟอลคอนปะทะทางด้านฝั่งทีมเอสตรีมครับฟอลคอนมาอยู่เรเดียนนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งเอ็กซ์ตรีมครับผมตอนนี้ต้องชนะอย่างเดียวนะครับเพื่อลุ้นกันต่อในเกมสาม
It's on now, Jex. Hope we enjoy the show.
อืมอืมอืม เบดฟิวรี่ครับไล่ครับใส่นั้นอาร์ม่าไปครับ หมุนแบบเต็มระบบ และอัพทางด้านฝั่งไอ้นี่ฮะ ก็รีบูมาเอาคีปก่อนครับก็เลยแบบจังหวะดีครับ เหมือนเอกจะแบบเป็นเรดแบนบ้างเป็นเบรเซอร์บ้างฮะ เน้นมิกซ์กันไปยืนเลนหน่อย รีบาวเหยียบมาครับฝั่งนี้โดดสกีเวอร์แล้วก็ตีกระแทกครับโอ้โหเสียโดดไปสองโดดหรือเปล่าเมื่อกี้ จังหวะดีจัดครับทางด้านฝั่งซินคิวและ เอ็ก เอส โอ้โหความสามารถเฉพาะตัวนี้เดือดจริง จังหวะเข้าไปเหยียบครับเจอเขาสแปม skill หนึ่งรัวๆฟันธงครับบอกไปแล้วตั้งแต่ดับเสร็จครับชอบเกมเร็วของด้านฟอลคอนมากกว่า
Dire's top tower is about to fall.
อันนี้คือมันเป็นสอง way ก็คือ เงินของด้านฝั่ง Extreme เนี่ยถ้าจบ lane phase มาสิบนาทีแล้วเงินเยอะนะครับหรือว่าเงินพอๆกันเนี่ย Extreme ได้เปรียบฮะในช่วงถัดไป แต่ถ้า Falcon บดได้ในช่วง lane phase เนี่ยทางด้าน Extreme เล่นยากแล้วนะครับอย่างเลนล่างนี่คือ มาซี่กับทางด้านฝั่งแมกนัสใช่ไหมที่แกกระแทก timing ใส่หนักครับ
Radiant structures are
ที่ทางด้านตัวของเอ่อมิลาน่าครับบางๆครับอุ้ย solo queue ครับผมมาลีนครับโอ้โหเสียเชิงจัดครับ เอ็กซ์ เอ็ม ไปดึงใส่หน้าครับ Sticky Bomb แปะมาใส่สกิตเตอร์จี้หน่อยครับเหยียบไป rebound ครับแล้วก็ Shockwave ปาดมาสกิตเตอร์เรียบร้อยครับให้เงินนั่น เอ็ก เอส ฮะ manage เงินดีเพาไลท์ครับโผล่มาครับยกไปใส่นะครับผมเอา ดี วาย หันไปซัดก่อนระบาดเกรเนกอัดเข้ามาที่ เอ็ก เอส เอ็ก เอส ครับหันมา Shockwave หน่อยไหม ยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาทรัมเปิลเหยียบไปอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับ
Do Radiant want their middle tower to fall?
บทยาวๆใส่นั่นฝั่ง เอ็ก เอส มารีน สกอร์เป็นสามต่อสี่ครับ ด่านนี้วอลเซกดึงมาบอกซัดต่อครับ เอ็ก เอส จัดการนั่นมารีนฮะ มาครับทรัมเปิลเหยียบมาก๊อปปี้ครับผม ลงไปก่อนจังหวะนี้ได้มาเป็นบอลเลนิ่งแต่มานาไม่พอกับรูบิกครับ ฝ่ายนั้น เอ็กซ์ เอ็ม ก็ผมปั๊มสวนไปเซมมารีนครับโดนขึงซ้ายขวาแล้วมีนั่น เอ็ก เอส ครับผมเข้ามากันวันนี้ครับ Shockwave ส่วนเท็กชี่ครับผมก็เหยียบได้ดีครับเป็นเรื่องแบลซอฟไปแล้วเนี่ยอาร์เมเข้ามาออมิสแลนครับเก็บนั่นมารีนไปได้ฮะ
Dire's middle tower has been denied. Dire's top tower is under attack.
สปีครับ
Bid farewell.
แอโร่มาไม่ทันครับผมทามิ่งฮะ บอดี้บล็อกดึงกันไว้โยกหลบทางด้านฝั่งสติ๊กกี้บอมโอ้โหแล้วตีเคอเรียตายด้วยครับ เอ ที เอฟ
Radiant's middle
แบลซอฟพยายามหนีแต่สเปียร์ทามมิ่งครับตามลอยไปครับเรียบร้อยฮะ ดี วาย แม็กนาต้องเอาบิงมาก่อนฮะ บอลนิ่งเปิดมาวิสแลนแบบเต็มดอกฮะ เต็มเวลาครับผมเรียบร้อยครับอ่า เอ ที เอฟ ทางด้านฝั่ง อาเมนี่เขาเรียกว่าเมมเลยฮะ แอบพยายามจี้ป่าด้านบนไปเรื่อยๆฮะฟอลคอนครับ จะมีทีเด็ดไปนั้นอารีนาเอาบัตรครับออสลักชนเข้าไปทรัมเปิลเหยียบมาแล้วแอโร่ครับแน่สเปียวมาปิดงานเจ้าต่อใช้ท่านี้ครับผมในการปิดคิวครับ ใส่หน้าตัวของฝั่งทีม เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เอ็กซ์ จี สกีเวอร์กระชากต่อครับจะ อาร์ พี ใส่มานากาหลับทันหรือเปล่าเจอรีบาวเหยียบครับไม่ได้ขยับครับสกิตเตอร์ ตัดเงินนากาสกิตเตอร์แบบสุดๆเลยครับทั้งด้านตัวของฝั่งทีม Extreme ฮะ เข้ามาจากวันนี้ไซโคนครับผม spear กับหลังอัดขอบมาแล้วก็ arrow ยัดอีกทีเต็มๆครับ เรียบร้อย killing spree และสนีคิงฮะ คู่นี้กินกับอะไรก็อร่อยฮะทางด้านฝั่งมิลาน่า arrow follow up invis มาครับ เอ๋เจอของดีครับเดินติดชิดกันนิดนึง arrow มาชุดใหญ่ครับผมก็รีบูคหายแล้วครับเอ็กเซมและออสลักเข้ามาย้ำต่อชนเท็กชี่ครับแทรมโบเหยียบไป รูบิกครับยกนิดยกหน่อยสติ๊กกี้ปอมพยายามจะเกี่ยวโดน spear มาอัดขาป้อมเรียบร้อยครับดีวาย ด้านฝั่งสนีคิงก็รอดไปได้ครับ
Some towers about to fall.
ขุดมาจากไอเทมป่า
He's wrong.
นากาเปิดหลับครับผมเจอทางด้านฝั่งจักรนอนครับ set up ยังไงดีสิ ออสลักชนครับผมแต่นี่ฮะ หมุนหลบไปได้ครับเดอะหมุนนะ บุกไปอารีนาผมอโดนครับจังหวะนี้แต่ spear กับหลังครับอัดเต็มที่มาซี่ครับโอมิสแลนด์มาครับทางด้านเอเทียผมบินครับหลบไปแล้วแอโร่มาโดนเต็ม อาร์ พี สวนมาย้ำต่อครับ แล้วใส่หนักจะเต็มสับตัวแตกผมพร้อมบอลไลนิ่งจังหวะนี้เจอเข้าจังหวะสองซ้อนในซ้อนอีกทีฮะสเนคิงเอทีเอฟแล้วก็มาลีครับร่วงครับแตกพ่ายไปฮะ เงินเวียงกันมาเท่ากันครับผมทำสวยงามจัดครับ แมกนัทอาร์พีฮะ ออสลักครับทรัมโปเหยียบไปซินคิว งัดทิ้งไปก่อนเบรดเมล spear
Dire will expand.
หาจังหวะ position ไม่เจอครับแล้วก็เจอจนได้ครับไซโคน set up ครับ แล้วก็ทำการ spear timing ก็ได้บุกปาดครับ ไซโคน set up มาแล้วก็ spear timing ไปครับอุ้ยแต่เช็คชีพไปซอฟมาแล้ว arrow มาทันพอดีด้วยครับมารีนาบัต ครอบเต็มเต็มเน่งๆครับผมบททางด้านฝั่ง ดี วาย ดี วาย แตกพ่ายบอล double kill ด้านฝั่งมารีนมาฮะ อาเมผมได้
Dire's middle
เอซิสไปต้องรีบถอยเลยครับทีมยังไม่พร้อมฮะ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับตอนนี้มาตึงครับเงินนำอยู่เล็กน้อยครับฟอลคอน
Tower
เป็นสายดาบทองอีกครั้งใช้ Revenant ครับผม ดาบทองปาดทีเดียวหายคีสามพันเลยวันนี้ แต่ต้องรอปลายเกมมากฮะลีนาบัตเปิดมาอย่างนี้แล้วก็ชุดใหญ่ไป บี เค บี เปิดทันครับผมพลาดโอกาสนะจังหวะนี้และส่วนไปย้ำต่อนากาต้องเปิดลาบอกค้ำกันไว้ก่อนฮะทางด้าน เอ็กซ์ เอ็ม ก็ บี เค บี ไปแล้วด้วยฮะจากกันหน่อยก็เบดฟูรี่ไหลมายาวๆผมเผื่อได้เกี่ยวมิสแลนหรือเปล่าซินคิวก็ บี เค บี เปิดไปแล้วหนึ่งทีครับ โอมิสแลนเข้าแบบเต็มใบครับเต็มดอกครับอัดหนักครับผมรับ damage แทนนิดนะให้ไพบอมบีสครับหลุดออกไปได้ครับผมเอาเอาจัดเลยครับทางด้านฝั่งสเนคิงครับ save นั้นมารีนไว้ได้ครับผม ลุยระเบิดก็ถอยครับมารีนฮะ ออกอู้ใหญ่มาแล้วทางด้านเอทีเอฟ ด้านฝั่งไพบอมบีสก็ ไม่ได้เป็น บี เค บี เป็นอากานิมต่อ spear ไปครับ บี เค บี เปิดสวน จับยกคา บี เค บี ไว้ก่อนครับแอโร่ซัดมาหรือเปล่า ใส่คนหาไปแล้วมาซี่เข้ามาครับโดนรูดรูดหายไปครับเรียบร้อยครับ โอ้ตัวหน่อยครับอมจับมาแต่วันนี้ครับละลายครับคลิป แต่สับเล็กก็พอครับทางด้านฝั่งแจ็คกระดอทฮะเรียบร้อยไป รูบิกเกมแรกไหน บี แซด บอก Extreme ไปทำธุระมา บี แซด บอกว่า
Tower has some relationship problems.
สองหนึ่ง X Extreme Gaming เกมแรกปล่อยๆไป
Roshan's down.
ตอนนี้ตึงๆอยู่แต่ผมฟันธงตั้งแต่ดับเสร็จแล้วนะว่าชอบฟอลคอนมากกว่า
Dire did the deed.
ยังไงเสียผมก็ชอบเกมเร็วครับผมแต่ตอนนี้กลายเป็นเกม late ไปแล้ว
Dire's top tower.
ดึงมาวอลเซครับใส่เอเทียก็มีนั่นวินเวเกอร์ครับเออ Shockwave หรือเปล่าฮะอารีนาไป spear ครับผมทิ้งแล้วก็ถอยครับ บอลนิ่งมาจากวันนี้ครับสับเล็กไปใส่ต่อตีย้ำไปที่นั้นเอทีเอฟเอทีเอฟละลายฮะ เข้ามาเหยียบจังหวะนี้ครับมาเลนครับ Moonlight Shadow ครับบททางด้านฝั่งดีวายครับเท็กชี่ละลายครับ แล้วเหมือนว่าจะถอยกันฮะตอนนี้ทางด้านฝั่งฟอลคอนครับ ยกมาอย่างนี้แล้ว Spear Arrow โอ้โหทุกอย่าง arena ไปครับบททางด้านฝั่ง เอ็ก เอส เอ็ก เอส ครับไม่ได้ขยับครับเรียบร้อยไป บี เค บี เปิดมาเขาเบดเมลอัดสวนนะครับณตอนนี้นากาเปิดหลับไว้ฝั่งด้านเอเทียวินเวเกอร์ไปครับ ยังไงดีซี Spear ครับย้ำเอาจังหวะปิดหลับไม่ทันการไม่ทันกินครับ rebound เข้ามาจะมาต่อยเอเทียบแล้วครับงัดไปใส่เนี่ยโดของนากาครับผมจับล็อกครับผมแล้วก็ลูดหายละลายครับจังหวะนี้แล้ว Spear timing ย้ำเราต่อไม่โดนนั่นอาเมอาเมเบดฟิวรี่หนีไปได้ผม แต่ความร้ายกาจของด้านฝั่งไพวอร์บีคือปิด passive นะ และตอนนี้โถมอัดเข้าไปย้ำต่อเงินนำไป หกเค ครับทีมฟอลคอนนะ มาแบบดูจัดเลยฮะ เสือโดดเข้ามายิงฮิลเลอร์วอร์ดทิ้งไปครับรถถังเต็มไปหมดเลยฝั่งนี้ก็บอลไลนิ่งเปิดมาครับมารีนครับ กลางดงแบบนี้ก็จะสับเต็มเวลาหรือเปล่าใส่ครับที่ด้านเราฝั่งนี้ครับ ต้องกดครับผม บี เค บี ครับดึงๆกันไว้แล้วกลิมเมอร์ครับดึงผ่านไปจากกนอดสับใหญ่ไปเรื่อยอารีนาบาดขั้นกันไว้สองสกีเวอร์กระชากก็มาใส่ เอ ที เอฟ เอ ที เอฟ บี เค บี ครับผมแล้วไงดีครับก็ดูบุ๊กปาดผ่านกันไปแบลซอเปิดย้ำลงต่ออีกทีครับผมทางด้านฝั่งซิเนคิงกระโดดออกโดดออกไม่ไหวครับผมเจอครับเกี่ยวมาจากนั้นเอ็กเซมครับส่วนมาริจิกันดีวายไปพวกไรดึงจับโยกมาเซนเอ็กเอสเอ็กเอสครับผมได้ทางด้านนี้ครับวินวอล์กถอยไปก่อนครับโยกจังหวะนิดนึงครับผมมามารีนครับเรียบร้อยฮะ จะตายผมทางด้านสตอมแล้วก็ตัวของแมกนัสครับสกิตเตอร์ผมสอยบ้านแตกหมดแล้วครับผมสองทางกันนี้ครับเจอโจรตีบ้านครับ อาจจะต้องตีบาร์แหลกให้แตกนะเพื่อที่ ให้เลนมันแบบ ได้เปรียบเลยนะดึงมา ใส่โคนไว้ครับฝืนเอาโดน Spear ครับอาเมะเอาจังหวะนี้โดนหรือเปล่าเอ่ยกัดฟันตีบ้านเลยแล้วกันครับ และยังไงก็ดีครับสับไปเล็กครับผมแล้วก็ชุดใหญ่ครับผมเจอพอไรดึงจับยกคานั่นนี่ครับเบดฟูรี่เลยครับ ไพมอบีทกลายเป็นอิมแพคครับผมตัวจับล็อก บี เค บี ชั้นดีครับแล้วก็บททางด้านฝั่งซินคิวแตกพ่ายไปฮะ ซื้อเกินเลยครับทางด้านตัวของฝั่งอาเมะครับผมแล้วสโมกออกมาครับ โอ้โลชานไวจัด damage แรงถึงใจครับ นี่จีสครับผมโอ้แม็กนัทได้ Refresher ไปครับ แต่ไม่แน่ใจว่า mana พอหรือเปล่า เจ้ากนอนมังกี้คิงบาร์ไว้ตีบัตเตอร์ไฟครับ ยกมาจังหวะนี้ครับก๊อปปี้ อาร์ พี ไปก่อนนะแอโร่แล้วสเปียวมาซัดครับผมใส่ฝั่งซินคิวซินคิวเรียบร้อยฮะ ซินคิวได้ back ไปครับจังหวะนี้ร้อยวินาทีฮะ ไซเลนเปิดมาจับยกไปครับบอลเลดิ้งครับซัดลงต่อวินเมเกอร์ถอยมาครับอารีนาบัตแล้วก็ยังไงครับสวนด้วยนั้น อาร์ พี หรือเปล่าสกีว่ากระชากผ่านกันไปอยู่นี้ และ อาร์ พี รีเฟซย้ำลงต่อแต่นากาเปิดหลับครับผมมาฟื้นกันไปครับ เซคิงรอดไปได้ฝั่งนี้ครับสเปียร์ไปต่อ บี เค บี เปิดสวนกับซินคิว เอ ที เอฟ กับลงเหลี่ยมจังหวะนี้แล้ว บี เค บี เปิดสวนครับใส่นั่นซินคิวซินคิวเกี่ยวไม่ได้เข้ามาร็อกโซปาหินสตันโดนสองตัวกดกริมเมอร์โยกไปหนึ่งครับ ดี วาย สเปียร์มาแล้วก็ปาดขึ้นย้ำต่อแอโร่ฟอลลับไปใส่ซินคิวแตกพ่ายไปหนึ่งครับใส่โคนครับดิสเบิลไว้ซัดไปที่อาร์เมหรือเปล่ายังไงครับออสลักชนเข้าไปอาร์เมครับผมกดเบดฟิวรี่ครับผมแล้วก็พยายามจะถอยครับตรงนี้ เปิดมาครับอารีนาบาดเราซัดไปอย่างนี้ครับละลายไปเรียบร้อยครับทางด้านฝั่งซินคิวครับ นับหนึ่งครับนี้มีรีเฟชเชอร์ครับทางด้านฝั่ง เอ ที เอฟ และนี่กระชากมาย้ำต่อรีเฟชวินเวเกอร์ไปครับแล้ว บี เค บี ถอยแบบเพลินๆครับผมนากาเปิดครับผมทางด้านหลับไปครับ แอโร่ซัดกันไปปิดมาครับยังไงต่อ ล่างปอมนากาก็พยายามจะลุยระเบิดครับ เปิดมาลีน่าบัตลสเปียร์ใส่นั่นอาเมได้ครับผมแล้วอย่างนี้ยังไงต่อ ก็ปี้อาร์พีได้ครับแบบนี้เอาแล้วครับงานเข้าแล้วครับผมคลิปมือไวครับ สติกกี้บอมแล้วลงต่อครับเคลือบ tower ไว้ฮะ เคลียร์นั่น tower ครับไม่สนใจครับ backdoor protection ครับ damage ลดอยู่แล้ว นิลไฟเปิดมาบอลนี่ครับผมเข้าไปจับลูบิกลูบิกที่มี อาร์ พี บอลลูบิกครับวินเวเกอร์ไปได้ครับแบบนี้ปิดลูบิกไม่ได้มาซี่ไปคล้ายลูบิกและ อาร์ พี เหยียบมาเซนเซ็กซี่ผมยังไงต้องยอมใช้ครับยอมจ่ายไปก่อน เรียบร้อยครับผมโมเดลตัดให้ได้ลูบิกครับผมงานเข้าแล้วครับโดนครับ ใครอย่างนะครับแตกพ่ายไปครับ ดี วาย ซินคิวฮะ ซื้อเกิดมาก็ได้ไปครับสำหรับทางด้านฝั่งซินคิว แล้วตอนนี้คีปดันผมตีเอาเมกาคลีปเลยครับจะปิดงานเซนทีมเอ็กซ์ตรีมกับฟอลคอน วันแห่งการหักปากกาเซียนบอกแล้วล็อกโทรก็ปาเข้ามายังไงตอนนี้ต้องรีบเคลียร์คีปกันก่อนครับ เอ็กซ์ เอ็ม ด้านนากาบอกมาโผล่เข้ามาเล้ากันนิดนึงครับ และนี่ครับออนสลักชนก็ไปใส่ครับสเปียวมาเต็มข้อผมอาเมละลายเรียบร้อยอาเมซื้อเกิดฮะ เอาจนได้บอกแล้วนี่ครับสับแบบเต็มเวลาใส่หนักหรือเปล่าครับ บี เค บี เปิดไปครับจากวันนี้แล้วก็ร่อนไปก่อนสเปียวมาไม่เดินพร้อมอารีนาบัตฮะเบดฟิรีครับผมออกไปได้ก็ทางด้านอาเม และจังหวะนี้อารีนาต่ออีกรอบแล้วกันครับผมใส่เต็มครับก็บุกปาดมาขยี้ครับที เอ็น เอ็กซ์ เอส ย้ำต่อสับเต็มเวลาไปแล้วครับผมทางด้านของอาเมแล้วตอนนี้สกิตเตอร์เปิดมาหลับครับผมปิดหลับไปครับสเปียร์เข้าโทนแล้วก็กอดบุกปาดครับทางด้านฝั่งอาเมแตกพ่ายผม แล้วไงครับปาดมาแล้วต่อเอทีเอฟก็พุ่งไปแล้วพุ่งไปผ้าคลุมหรือเปล่าไม่มีผ้าคลุมครับในเกมนี้ไม่มีโจทย์ และจบกันไปครับผมฟอร์โดรา เรียบร้อยครับ Extreme Gaming ครับล่วงสายล่างครับฟอลคอนได้ไปต่อในสายบนครับรอเจอผู้ชนะระหว่าง Liquid แล้วก็อาโซเรครับเล่นเกมตึงๆเกือบชั่วโมงนะทั้งสองเกมแต่ว่าฟอลคอนมาแปลกใหม่เล่นละเอียดครับผมเรียกได้ว่าเล่นพลาดน้อยมากครับทางด้านฟอลคอนครับในการเลือกตัวของเขานะทีเด็ดจัดเต็มครับผมตัวเต็งอย่างนั้น Extreme แตกพ่ายครับแต่ตามที่ผมบอกครับฮีโร่ที่ทางด้านฟอลคอนเลือกมาหลังจากจบดาวผมก็ยังไงก็ไปทางฟอลคอนนะแต่ผมก็คิดไว้เหมือนกันนะว่าคิดไม่ถึงนะนะคิดไม่ถึงว่าทางด้านฝั่งฟอลคอนเนี่ยจะเล่นเป๊ะและเล่นเกม late ได้ดีขนาดนี้ปกติแล้วถ้าเกม late เนี่ยอ่ะทางด้านฝั่ง Extreme อาจจะเปิดเกมเขาใส่ได้ดีกว่าหรือเปล่าฮะแต่จากตอนแรกนะครับทางด้านสตอมเล่นคนเดียวไงอาจจะเหนื่อยหน่อยใช่ไหมเวลาบอลนิ่งกิ้งมากิ้งกลับกิ้งไปเงี้ย mana มันไม่พอครับ damage ก็เลยปิดไม่ลงนะต้องไปใส่จังหวะนะครับทางด้านจักรนอตครับกระโดดสับครับทำการ delete pick off เป็นรายตัวนี่พยายามจะปั้นทางด้านฝั่งซินคิวครับให้มี damage จัดครับเอาไว้แบบไล่ตัดและไล่ฆ่าครับตัว support ของฟอลคอนนะแต่ก็ยังไม่ได้ถึงจุดนั้นนะซึ่งการ build item นะไม่ว่าจะเป็นฝั่งมิลาน่าลูบิกมาเนี่ยเอาเรื่องนะออก Wind Waker ออก Blink มาบินกันว่อนเลยฮะตอนจักรนอตยังไม่มี Nullify นี่คือโอ้โหหลบง่ายๆครับทางด้านไซโคนตัวนี้ส่วนมิลาน่าก็ออก Force Staff มาไม่ได้เป็นทางด้านฝั่ง Wind Waker ครับผมเงินอาจจะไม่เพียงพอออก Lotus Orb มาคุ้มๆนะเพื่อไม่ตัวชนอย่างนั้นมาครับหรือว่า Primal Beast นั่นเองฮะแล้วตัวมิลามิลาน่ามีกระโดดส่วนตัวแล้วครับก็เลยสบายครับทีเด็ดจัดเต็มกันไปให้ดู damage ครับนากา สามหมื่นหกพัน Primal Beast สามหมื่นสองพัน มาก็ สามหมื่นห้าพัน โอ้โห damage ตัวคอนี่แน่นจัดนะโอเคก็จบกันไปครับคู่ที่สามครับ สองศูนย์ อีกแล้วนะเป็นฟอลคอนชนะไปครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ